วานนี่เงิน
อันใดก็แม่
เห็นแต่ในโทรศัพท์ใน YouTube เพิ่นออกนี่นะ
โอ้
มาเห็นตัว
บัดนี้มาเห็นตัวจริง
จ้า
โอ้ย <laughs> มาเห็นหม่องจริงๆว่าแม่นตัวจริง
อืมตัวจริงหมองจริงล่ะ
อ่า จ้า
อันนี้ก็แม่นแต่เนี่ยออก
อืม
YouTube ป่ะเนี่ย
อันนี้ YouTube จ้าเจ๊ตู่พารวยค่ะ
เจ้ โอ้ เอาไปพาไปง่ายหน่อยหั่น
จ้า
เออแล้วหัวตะมา
แม่ พากันมาแต่บ้านใดค่ะ
บุรีรัมย์จ้า
บุรีรัมย์อ๋อ
จ้าบุรีรัมย์หนองหงส์
อ๋อได้โชคนำเพิ่นบ่ว่างหันแม่สองงวดว่างหัน
บ่ได้จ้า
บ่ได้
ของแก้เพิ่นได้
อืม มันอัน งวดนี้เลยมาขอเองบ่ค่ะ
เออ
ได้ยินว่าวันที่ไอ้13ต่อละแม่ค่ะอาจจะแม่นจ้ะ ค่ะแต่ว่ามื้ออื่นเพิ่นสิมีรถแห่ว่าซั่นว่ามื้ออื่นมีรถแห่ว่าซั่น
ฮะ
อืม ค่ะ เล่นอันใดค่ะ ก็สิบ่เดินนี่บ่ค่ะข้างหลังแม่เฮานี่บ่ จ้ะ จ้ะสงสัยอยู่นี่ล่ะ
2,000 กว่า
โอ้มื้อเช้านี่แม่นบ่
เอาได้นะคะน้ำแดงน้ำเปล่าเรายินดีต้อนรับนะคะบอกได้นะคะ
อื ม
สามบนสามล่าง
เดี๋ยวเสิร์ฟให้ตรงนี้ก็ได้
อู้สาธุ
ตรงนี้ก็ได้นะคะพี่
เฮงอีหลี
หนึ่งชุดสองชุดบอกได้นะคะ
ได้สามบนสามล่าง
อืมอืม
49 บาทจากสวยๆงามๆจ้า
อยู่จักกลุ่มจ้ะนี่
หลายอยู่เด้
ติ ที่ให้อยู่หลายๆกลุ่มคือว่าเฮาเบิ่งแนวทางหลายๆบ้านใส่กัน
จับมาใส่กันตัวน่ะมันสิมีโตมักอยู่
จับมาใส่กัน แม่นจ้ะนั่นล่ะถ้าผู้ใดเรียกเอากลุ่มเดียวนั่นคือเป็นตาเสียใจหลาย <laughs> บางบ้านก็แตกสามโตรัฐบาลไทย
ลังมือจิ้มไว้ยังมาคืนตื่นขึ้นมาเขาโอนเงินเขาให้20,000กว่าตัวละ20 บาทเด้
เพราะมันได้บนได้ล่างเด้แม่เพราะอันบาทละร้อยแม่
บ่มันได้สามโตนะสาม
บาทละร้อย อันใดก็แม่
เจ้าเคยถือเคยได้นำเพิ่นอยู่บ่วะ
อันนี่เด้ถามมันผู้เพิ่นซื้อเกตูซื้อบ่ได้ดอก ซื้อยามใดเลขเพิ่นเคลื่อน
ศึกษาโตอุงอิงมานะคะ
เป็นผู้เฮ็ด <laughs> นี่เพิ่นกำลังจิ้มอยู่เดี๋ยวนี้เพิ่นอยู่ในกลุ่มเจตู่เพิ่นกำลังจิ้มอยู่ได้ตลอดว่าซั่นเพิ่นเอาเงินบาทไปแลกเงินร้อยเพิ่นเอาซุมื้อ
ขอให้คุณได้เกษตรอยู่มั่งมีสีสุข
ตื่นยามมื้อเช้ามาเพิ่นได้เงินหมื่นสองหมื่นเข้ากระเป๋า
แต่ลอตเตอรี่หนึ่งใบสองใบบอกน้องก็ได้นะคะกี่ชุดกี่ชุดสองชุด
ขึ้นดาวโจรก็ได้อยู่เด้
บอกได้นะคะน้ำแดงน้ำเปล่าพวงมาลัยนะคะบอกขึ้นได้นะคะ
ดาวโจรจานโก้เขาบ่เมื่อคืนน่ะ บ่ทันได้เบิ่งกลุ่มอยู่เด้
บ่ได้เบิ่งเออแต่ว่า
แต่
ซื้อดาวเอาซื้อเอาใส่เหล้านะ
ไปไสไปพุ่นบ่โอ้
อันนี้คนกับสร้างบ่
ซื้อ แม่นค่ะ ทีมงานเดียวกันนี่ล่ะเขาเจ้ากำลังนั่นอยู่
บาทเดี๋ยวเขาขอกันเด้อ
คือเทนไปอุดรน่ะนะกุดแห่นะไปนอนพุ่นเด้
อืม อืมค่ะ จ้ะ ไปนอนอยู่อั่นพุ่นแล้วว่าติ
แม่น แม่นไปนอน
บัดนี้หมู่เจ๊ตู่สินอนอยู่นี่เดะมื้อแลง
อันเจ๊จินดาเราไปจั่งใด
เจ๊จินดาบ่
นะคะน้ำแดงน้ำเปล่าพวงมาลัยนะคะ
เลาก็อยู่บ้านเลานั่นล่ะเล
เดินมาได้นะคะน้ำแดงน้ำเปล่าพวงมาลัยด้านในได้นะคะหนึ่งชุดสองชุดบอกได้นะคะพี่หนึ่งชุดสองชุดบอกได้นะคะเฮงเฮงปังปังรวยรวยนะคะเดินมาได้นะคะ
าดังบ่เดี๋ยวนี้ เอาบักหลาเห็นเลขตัวใดล่ะลูก
ขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณนะคะ
ฮะ บักหลาน้อยเห็นเลขตัวใดลูก
เฮงเฮงรวยรวยปังปังนะคะ
ไสล่ะฮะเห็นตัวใดลูก
เอาได้นะคะน้ำแดงน้ำเปล่าพวงมาลัยนะคะ
บอกพี่น้องเพิ่นแหน่ลูกหลา บอกเพิ่นเร็วๆบักหลาเห็นตัวใดลูกเห็นตัวใดนำแม่เพิ่น ฮะ เมื่อกี้ได้ยินอยู่ดิ บักหลาเห็นลูกเห็นเลขตัวใดลูก
95
95เห็นอยู่ไสลูกหล่ะ อืม โอ้เด็กน้อยเห็นเลข95นะคะ
5 52ว่ามันอั้นก็เลยบ่ซื้อ
พี่น้ำแดงน้ำเปล่าพวงมาลัยนะคะหยิบลอตเตอรี่แล้วบอกได้นะแม่คำว่าจ่ายเงินแม่มันหมุนนะ
ก็คือว่าอยากจะบอกเลยว่าอย่าเอาเวลาเอาหนามอย่าเอาของทางเดียว แล้วประตูนี่ผมได้แค่ที่บอก มันจะมันเหตุการณ์ จะเรื่องว่ามองนี้เนี่ย สิ่งที่หลายแห่ง คือเป็น ตั้งแต่สมัยพี่น้องเนี่ยที่อยู่ด้วยกัน
แม่อยู่ตรงไหนเนาะขอขอบคุณนะแม่นะขอขอบคุณนะแม่นะแม่อยู่ไหนเนาะ
มีครั้งหนึ่งนะตอนนั้นเดือนเมษายนที่ว่า อันนี้เป็นเรื่องที่โอกาสที่ พอดีผมไป
สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณี
ไอ้วันนั้นก็เหมือนกันไอ้วันนั้นเขาก็เอารางวัลที่หนึ่งให้แต่เราก็ไม่ซื้อก็ออกจริง
เกิดที่เกิดทางคุณยายดวงมารดาแม่ฮันนี่ศรีสารขอเพิ่นนำพาเงินก้อนใหญ่ๆโตๆเข้าสู่บ้านนะคะเฮงๆรวยๆนะแม่เด้อนอนรับมาได้เงินหมื่น
หลายครั้งมากผมบอก แล้วทีนี้พอต่อมา ผมมีความเชื่อว่าผมยังไงก็ต้องถูก
ได้เงินแสน แบมือมาได้แก้วมณีโชติแสนห้างแสนมีแสนร่ำแสนรวยแต่ยายแม่ฮันนี่ลูกยายฮันนี่บอกว่า
เพราะว่า ทุกปีผมจะมีโอกาสที่ได้จับรางวัลที่หนึ่ง เป็นทนาย
เอาได้นะคะน้ำแดงน้ำเปล่าพวงมาลัยนะคะบอกน้องเขาได้นะคะเฮง
ได้539วาย ตัวเดียวกันกับเจ๊ตู่ เจ๊ตู่ไปขอปู่ได้อันได้539ตัวเดียวกันเลย
ได้นะคะด้านในนะคะ
จ้ะ
น้ำแดงน้ำเปล่าพวงมาลัยได้นะคะพวงมาลัย20
ได้ตัวเดียวกันเลย
บาทพร้อมธูปเทียน
ยายถือแม่ยายได้แน่
ได้อยู่แล้วล่ะแม่ คันมาหาเพิ่นแล้วเนาะ
ไม่
ยังไดก็ต้องได้ เรามาถึงแล้วยังไงยังไงเราก็ต้องได้
โทรศัพท์
เหมือนกันเลย
คอยเบิ่งไลฟ์สดเจ๊ตู่เด้อมื้อแลงมื้อแลงเจ๊ตู่สิขอแม่เพิ่นมื้อแลง
เจ้
จ้ะ539ตัวเดียวกันเลยแม่ขอนำปู่อยู่บ้านแม่ก่อนที่สิมานี่แม่แม่ไปย้อนเบิ่งคลิปเด้อ
จ้าจ้า
539ตัวเดียวกันเลย ตัวเดียวกันเลย เพราะว่าคิดอยู่ว่าสิมาเขียน539กับ45ไว้แล้วก็สิขอแม่เพิ่นว่า ถ้าเกิดเลขสิมาชุดนี้ขอให้จับปิงปองเพิ่นได้จั่งซี้นะจ้ะ
เอาได้นะคะโชคลาภโชคลาภนะคะพวงมาลัยวางได้นะคะ วางได้นะคะดึงเอาเลยจ้ะดึงเอาเลยจ้ะหนึ่งใบสองใบวางได้นะคะ
อยากให้เพิ่นย้ำให้จั่งซี้นะ
แต่ในโทรศัพท์
ค่ะดึงเอาเลยค่ะดึงเอาเลยนะคะอยากได้ตัวไหนดึงเอาเลยนะคะพี่ขาพวงมาลัยเอามาให้น้องข้างหน้าด้วยนะคะ
บัดนี้มาเห็นแพะแล้วเป็นจั่งใดแม่ ขนชิงลุก
พี่จ๋า
อืม
แต่บ่นึกบ่ฝันเลยว่าสิมาเห็น
เอามาด้วยนะคะพวงมาลัยเอามาด้วยนะคะ
หม่องเจ้าแม่อยู่
อ๋อ
ไม่เห็นแล้วแบบ
สะออนเนาะแม่เนาะ จ้ะ
ตื้นตันตื้นตันใจติคือจั่งเขาเอิ้นว่าจั่งใดก็
ตื้นตันใจตั้งมาหาแม่ฮันนี่เฮานี่บ่ค่ะแม่
จ้าตั้งใจมาเลยจ้า
ตั้งใจมาเลยมาจักคนค่ะ
มา หกเจ็ดคน
หกเจ็ดคนอ๋อตั้งใจมาเลย
เพิ่นอยู่กรุงเทพเพิ่นก็มา
ค่ะ เพิ่นอยู่ไสก็แม่
เพิ่นอยู่กรุงเทพเนี่ยเพิ่นพามาเนี่ย
โอ้ค่ะ
ไกลอยู่ตั้งใจมาคักๆแล้ว
อืมค่ะ
ขอให้ได้ปาฏิหาริย์เนี่ย
ตั้งใจมาคักๆ
ตั้งใจมาคักๆเลย
ก็ได้ สมความปรารถนาอยู่ตั่วจุดได้
สาธุให้ได้แน่เถอะ
539ตัวเดียวกันกับเจ๊ตู่ค่ะเอาไปตัดเล่นเอาแม่ เจ้าจับปิงปองไป
บ่
บ่ฮ้องก็จุดแต่ธูป
แต่ถูก
มันหาเข้าไปบ่ได้เนาะมันคนหลายเนาะ
ใกล้มื้อแล้วเด้
พี่สาธุสาธุนะจ๊ะสาธุจ้าเฮงเฮงรวยๆปังๆนะคะพี่ให้ได้กับสิ่งนี้น้ำวางด้าน
ใกล้มื้อแล้ว บ่ถึงมันวันเสาร์วันอาทิตย์นำ เทิงวันเสาร์วันอาทิตย์นำก็เลย
เออให้ทราบไปให้พาให้ซาทางบ้านอีสานเราแหน่
ซ้ายเลยนะคะโต๊ะด้านมือนะคะซ้ายมือนะคะ
ค่ะ
ซ้ายมือนะคะ
ไปแต่ทางพู้นหลาย
อะ
มาทางบ้านเราแหน่
ทางบ้านเรานี่ล่ะ
เออนั่นแหล้ว
ดังแล้วล่ะแม่ฮันนี่เลาสิ
เออดังแล้ว
ดังอีกรอบตั่วเลาสิดังอีกรอบ
ให้น้องด้วยนะ
แต่กี้มักมักเนาะเลาตายตอนนั้นน่ะเจ๊ตู่อายุจักปี20 22ปีบ่ตอนเลาตายแหมแม่ ป๊าด
ดัง
เลาร้องเพลงเข้ากับชีวิตคนคักแท้เดะ
อืม
มันบ่มีมื้อเอ๊ยอิหยังก็ขอแล้วบ่แต่งน้ำตาหล่นลงที่นอน
เออ เออ
เข้าชีวิต
เออนั่นแหล้วเบิ่งขนคิงลุก
เออเข้ากับชีวิตอีหลีแม่ข้อย
ดังดัง
สองเพลงนี้ล่ะขึ้นแม่เลานั่นน่ะ
ที่บนที่นอน
แม่นค่ะ ตอนนั้นขนาดไปเสียหญ้าอยู่ก็ร้องตั้งแต่เพลงนี้เนาะไปรับจ้างกลมันก็ร้อง
กำลัง
แม่นค่ะ
เสียดายมากเลย
เพิ่นร้องแบบใดร้องให้ฟังได้เบิ่ง
ฮะ
เพิ่นร้องแบบใดร้องให้ฟังแหน่
อันใดค่ะ
เพลงฮันนี่แหม
เอาอีพ่อก็สิบ่ได้ยินอยู่
บ่อยากฟังนะว่าลองเบิ่งร้องแบบใด
เมื่อกันด้วยเจตูประเทศนี้
เอาจ้าโชคหมานเด้อเอาอีกเด้อมื้อแลง
ต้องห้องไห้ก็ยังห้องบ่เป็นเนาะ
ฮานอยอีหยังก็ลงไว้ในกลุ่มหมดแล้วล่ะแล้วการของจานโก้เน้นๆ3โตนำเพราะว่าจานโก้เราสิเข้า3 โตตลอด
เบิ่งทุกคนล่ะเบิ่งทุกซ่องล่ะมนการรัชนี
จ้าอัน จ้าดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวมื้อแลงเบิ่งไลฟ์สดอีกเดี๋ยวข่อยสิขอเลขเพิ่นเพราะว่าเลขธูปที่ไปขอปู่นั่นได้ 539กับอัน
บอกน้ำแน่ล่ะ บอกน้ำแน่ได้ตัวใดก็ดี
เราอยู่ในกลุ่มอยู่แม่เพราะว่าส่งในกลุ่มอยู่ตลอด
เออคือทอดได้ไปนอนนี่วัด
บายนี่ล่ะบายนี่ก็ได้
นี่
เออดีดีดี
เพิ่นเห็นเบิด
อย่าถิ่มอย่าปากันเด้ออยู่นำกันตลอดจ้ะ โชคหมานโชคหมานเดินทางปลอดภัยจ้ะจ้ะ
ได้ไป
เอาค่ะนั่ง
ได้ในตู้เจ้าของไป
นี่ล่ะ
ได้อยู่ แก้ม
เฒ่าแก่เราได้โชคนำแม่ฮันนี่บ่ค่ะ ได้หลายบ่จ้ะ
ค่ะ
ได้นำแม่แล้วเฮาหลายบ่
อ๋อได้อยู่กับแสนนะคะ
โอ้แต่สะออนเนาะ ได้เกือบแสนว่าซั่น อันนี้มันได้เลขน้องอุ๋งอิงหรือว่ามาขอเองค่ะ
อ๋อได้อุ๋งอิงค่ะ
อ๋อได้อุ๋งอิงอ๋อ บัดนี้เลยมาแก้บนบ่จ้าหรือมาหยัง
บ่ก็
ขอต่อ
มาหลายเพิ่นซื่อๆบ่เคยมา
โอ้มาไหว้มาขอต่อเนาะค่ะเนาะ
อยากมาเห็น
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 อยากมาขอต่อนี่ล่ะอยากได้ต่อนี่ล่ะ
จ้ะ
ขอเป็นจริงเป็นฮ้อน
ไกลส่ำใดก็มา
ไกลอะ
อยากมาเห็นเพิ่นนี่ล่ะ
จ้ามาเบิ่งเพิ่น
หายางไปจะขัดก่อน
จ้ะวันที่13อุ๋งอิงยังสิมาแก้บนพี่น้องจ้ะแต่ว่ามื้ออื่นนี่สิ
แต่ก่อนแถวนี้
มีวงดนตรีสิมีรถแห่ค่ะ
ทงหน้าเด้
3 มีรถแห่เนาะ
บัดนี้ มื้ออื่นนี่ตัวบ่แม่นบ่โอ้มื้อฮื้อ
วันจันทร์
โอ้มื้ออื่นรถแห่
เอามื้ออื่นรถแห่บ่ค่ะ
ค่ะมื้ออื่นรถแห่ วันที่13อุ๋งอิงมาขอมาจับว่าซั่น
อ๋อมื้ออื่นมารถแห่มานี่
ค่ะ
อ๋อบ่ได้มามื้อเดียวกันดอก
บ่ได้มามื้อเดียวกันได้ยินเพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะคันมามื้อเดียวกันมันนั่นติ
มื้ออื่นมีมาอยู่บ่ครับรถแห่มาบ่มื้ออื่น
เพิ่นว่ามื้ออื่นนี่ล่ะ
ก็เห็นเพิ่นประกาศว่า 13
เพิ่นว่ามื้ออื่นว่ามีรถแห่ทีมงานว่าว่าหั่นทีมงานที่เพิ่นอยู่นี่
แต่ว่าเห็นในลุงโจประกาศเพิ่นว่า13เด้ค่ะ
อัน13นั่นเพิ่นว่ามาแก้บนน่ะอิหยังนี่ล่ะแต่ว่ารถแห่ก็อาจสิเป็นคนละทีมก็ได้มันบ่แม่นทีมเดียว
เพราะว่าเพิ่นของสาวน้อยอั่นเพิ่นสิเอามานั่น13
จ้ามันหลายทีมเนาะ
แม่น
จ้าบ่แม่นว่าขอได้ผู้เดียวแหมมันขอกันหมดซุคนจั่งซี้นะ
อ๋อมันสิมีรถแห่หม้องอื่นนะ
จ้ามันมีรถ
มื้อนี้เพิ่นได้เพิ่นก็สิมาเนาะ
อืม
อีพ่อเลาว่าเลาอยากฟังเพลงแม่ฮันนี่ว่าซั่น
เออเจ้าลองฟังเบิ่งลองเบิ่ง
โอ้ย
ให้เจ้าลองนะ
ให้ร้องอยู่บ่พ่อ
ลองเบิ่ง
คันสิอั่นว่ามื้อแลงจั่งสิร้องเที่ยเดียว <laughs> สิร้องขอเพิ่นมื้อแลงเที่ยเดียว ร้องขอเพิ่นซั้นเด้
อันนี้ก็ลองถวายเพิ่นเพิ่นก็ได้
จ้าร้องขอร้องถวายเพิ่นละมื้อ ไอ้อั่น มื้อคันได้แก้คันได้แล้วจั่งสิมาแก้บนเพิ่นสามเพลงซั้นนะความหมาย ได้หลักแสน
นะคะน้ำแดงน้ำเปล่า
แต่ละคน พี่น้องแล้วเบิ่ง อันนี้ได้1 2 4
แปะกันเนาะ
จ้าอยู่แปะๆกันแม่อ๋ออีแม่มาแต่ทางใดนี่
มาแต่ทั้งคุณลาทั้งคุณ ขันคุณค่ะ
โอ้มาขอพรแม่เฮาแล้วก็ได้1 2 4
แน่ก็ยังสิได้เลขตัวเก่า
แน่อันนี้ผู้นี้ได้ตัวใดอีกละบัดนี้
15155
155ห่วย
ใต้
ตัวเก่าก็ออกได้คือเก่าละ515มันก็เป็นไปได้ดิละ 5กับ2มันตัวเดียวกันดิแม่
เนาะ แม่นบ่
แม่นบ่
เลขหาข่อยว่ามันสิเป็นเลขแปดเด้
อ่า ฮะ
แม่นเลขหาข่อยว่ามันสิเป็นเลขแปด
เอาไม่แล้ว
แม่นบ่แม่
แม่น
อืม
มันกลับกัน
อู้อีแม่ได้อันเบิ่งนะพี่น้องอีแม่เราได้อัน124แม่ขี่รถหยังมาค่ะ
แปดตัวเดียว
โอ้8
จะเอาเอาหยังใส่
เอาหยังใส่วะติ โอ้อีแม่เราขี่รถมาตัวเอ้ยแม่เราขี่รถมาป้ายทะเบียน8ตัวเดียวพี่น้องเอาหยังใส่
บัดนี้
ขอแม่เพิ่นท่านแล้ว ผู้น่ะเพิ่นพากันจับเอา
นี่หยังก็ข่อย
1 2 4อีแม่เราได้เนาะค่ะงวดวังหันได้บ่แม่
8 ล้าน
วังหันได้บ่
5 บาท
วังหันได้5 บาท
เขาอันดิ
รวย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 โอ้ยปาฏิหาริย์
เขาขายให้ก็ยังว่าดีแล้ว
ไปเลยมาน้ำเพิ่นนี่ล่ะ
อ๋องวดนี้เอาแต่เนิ่นๆ เอาแต่เนิ่นๆเอาทางนั้นได้ตัวใดอีกบัดนี้ <laughs> ตัวใดละแม่บัดนี้ เออ หาหยังเนี่ย หาดินี่เนาะ
หาติ
5 5 6
6 5 5
6 5 5เอาได้55อีกคือเก่า หลายคนแล้วตั้งแต่ได้55นี่พี่น้องเอ้ยบัดที่นี่
ดูเถอะ
ของผมได้
พ่อได้ตัวใด
จุด อันนี้จุดถูกไอ้ จุดถูกได้ 703
703
แล้วก็
ปิงปองเด้
ปิงปองได้ มีหนึ่งมี หนึ่งมีเจ็ด อันบ่หกกับเก้าละข้างหลัง
โอ้ มี1มี7 6 9พี่น้องคนต่างคนต่างมาหาพี่น้องต่างคนมา แม่แล้ว โอ้น้ำตาแตก ควนนะพี่น้องมันควนแห้ง อันนี้เป็นของอีแม่เฒ่าเฮาตินี่ค่ะ โอ้สองตัวสองตัวได้51
หาหนึ่งแม่
สองตัวได้51
อายุแม่ฮันนี่
เอาแมนบ่52ว่าแมนบ่อยู่นะ อันนั้นแม่นอีหยัง
ปีนี้บ่ครับอย่าง52ปีนี้บ่
อันนั้นแม่นหยังหันของอันตัวสามตัว
114ปี
114
114ปีเกิดเพิ่น
อ๋อ114ปีเกิดของแม่ฮันนี่
พศ2514
อืม 114กับ51เนาะค่ะ
แม่นค่ะ
อืม ของแม่เฮาของแม่เราจับบ่
จับเป็น41
ของแม่จับบ่
แม่นค่ะ
โอ้พี่น้อง ของยายเฒ่าเราจับได้114ไปตรงกับปีเกิดของแม่ฮันนี่ค่ะ
จับได้114
จ้าแล้วการกับ 52เอ้ยกับ 51 ค่ะ
คะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเฮงๆปังๆนะคะ
ยาก็เป็นน้องจับได้คือกันนะเจ๊
ขอให้มีสิ่งดีๆนะคะมั่งมีสีสุขเอานะคะ ดอกไม้ข้างหน้านี้นะคะ ดอกไม้ข้างหน้านี้นะคะ
เอาพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามาหรือว่าท่านใดที่ อยากจะเห็นสถานการณ์ก็เกาะติดไว้เนาะค่ะเนาะ คือยายเฒ่าเราจับ เพิ่นถือเกือบแสนวังหัน เพิ่นได้เกือบแสนได้นำน้องอุ๋งอิงแต่ว่ารอบนี้เพิ่นมาเองเพิ่นเลยให้ยายเฒ่าเป็นผู้จับให้ จับได้114ได้114กับไอ้51ค่ะไปตรงกับปีเกิดของแม่ฮันนี่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าหะเพิ่นอัน14แม่พ.ศ.เพิ่น14แล้วก็ไอ้อีหยังล่ะไอ้ อันอายุเพิ่น51ย่าง52ว่าซั่นว่ะ
ค่ะดอกไม้
จักแล้ว
นะคะพี่
เราตายอายุจักปีแล้วฮะ
เอาได้นะคะ
สิบ่
ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ
เกือบ 30อยู่บ่แม่ เดี๋ยวนี้เราก็สิ ตอนนั้นข่อยได้
เอาได้นะแม่เด้อเอาได้เด้อ
22ปีแล้วตายไหม
ไม่ใส่กระบอกชูมือขึ้นด้วยค่ะเพราะว่าแม่ค้าวิ่งข้างในข้างนอกนะคะ
เดี๋ยวนี้ก็ได้ 40 กว่าพุ่นแล้ว
เอาได้นะคะเฮงๆรวยๆนะคะ
เราก็ได้50บ่รู้เด้อแม่เด้อเพราะว่าเจ๊ตู่ของก็มาฮอดบ่รู้ว่าเพิ่นได้ตัวใดค่ะ ต้องถามผู้เพิ่นอยู่นี่ค่ะ เพิ่นบวงสรวงว่าติ แจ้งพี่น้องคอยเบิ่งเดี๋ยวเจ๊ตู่สิ ขอ <laughs> ได้แล้วว่าซั่นว่า
แน่ ได้แล้วตัวรางวัลที่หนึ่งเนาะ
เออได้แล้วอยู่ไสล่ะพ่อตัวใดล่ะ
แม่บ้านอยู่ในกระเป๋าแม่บ้านหมดแล้ว
นั่นเอามาถ้าแม่มาโซ่ถ้าแม่รางวัลที่หนึ่งมาทางนี้ไสล่ะแม่บ้านมา
810เนี่ยอ๋อคนเบิ่งว่าไง
เออ 810ว่าซั่นอีพ่อว่าจะมาโซ่แม่แม่ มันสิเป็นหลักฐานเลยเด้ถ้าเกิดมันหายมามันอยู่ในช่องอยู่แล้ว ถ้าเกิด
052
รางวัลที่หนึ่ง810ออกมานี่โอ้คันบ่เชื่อมันเป็นหลักฐานเลยดิ
จะได้ไปทำข่าวนะ
นะ ผู้ใดเอาไปขึ้นบ่ได้ดิเพราะว่าแม่เป็นผู้ถืออยู่ในช่องมันบ่
เอากัน พี่น้องเบิ่งอยู่ทางบ้านเบิ่งอยู่ทางบ้าน
ไอ้รอดนะแม่ว่า เฮ้ยต้องถ่ายแม่
เบิ่งเดี๋ยวนี้ก็ได้เด้อครับกดเบิ่งเจ้าของตอนนี้ก็ได้เด้อครับไลฟ์สดอยู่ครับสพโชค
ค่ะ ไลฟ์สดจ้ะ
เจ๊ตู่พารวยครับ
เจ๊ตู่ก็ไลฟ์สดอีกช่องหนึ่ง
เดี๋ยวผมสิลองเพลงคันนี้สีอีสานให้ฟัง
สพโชคคนเดิม
<laughs> พุ่นละมือแรงพุ่นละพ่อ สิร้องขอเราอยู่
อยู่ใกล้สำไหนอยู่สีขอสุรินทร์ก็ยังมา
โอ้ยนี่แห่งอุดร
คิดฮอด
มาจากอุดรคนนี้นี่ครับ
ขี่รถ8 ชั่วโมงแล้วพ่อ
ครับ
ใส่ล่ะมาเบิ่งกันน่ะป้านี่แม่มาเอาอยู่
โอ้รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่เด้อครับพี่น้อง
เพิ่นมาเอารางวัลที่หนึ่งพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่จอย สวัสดีค่ะ
ตัวใดตัวใดรางวัลที่หนึ่งมาช่วยพี่น้อง
เอาเดี๋ยวพี่น้อง เอ้า
810ครับ
810เลขสมางามคักแท้บัดนี้นี่
810เด้อครับเนี่ยโทษเด้อคุณแม่810ครับพี่น้อง
ค่ะ อันนี้อีหยังนี่แม่ตัวใดนี่
810
ตัวใดแม่
ที่หนึ่งว่าสันเพิ่นว่าครับพี่น้องครับ
โอ้นี่กับ810คือกันพี่น้อง
แสดงว่ามีที่มาที่810
ได้อยุไสแม่810นี่ได้อยุได้น้ำแม่ฮันนี่เฮานี่บ่
เอาครับคุณแม่ได้ตัวใดหั่นน่ะซื้อมองนี่ทั้งหมด
ฮะ ซื้ออยู่นี่หมดเลยบ่ค่ะป้าน
โอ้822
มีหอด22ว่ามื้อคนมาได้แต่เลขตองเนาะผู้อย่างหนึ่งได้11ผู้หนึ่งได้77
แต่ละคนนี่ได้บ่คือกันเด้อครับ
ได้บ่คือกัน
ครับ
สวัสดีค่ะ
แต่ตัวถือคือ810นี่แหละครับ
ตัวถือคือ810
สีขอระพุ่มเด้อครับ
ครับคือสีขอระพุ่ม
เว้าถือใจเว้าถือใจ
ครับ810ครับรางวัลที่หนึ่งงวดที่ห้าครับอยู่สีขอระภูมิครับ
สีขอระพุ่มเด้อครับเด้อ
ได้แท้แน่นอนว่าซั่นว่า
อยู่ทางบ้านก็อย่าลืมเด้อครับ810ครับเพิ่นหยิบจับลอตเตอรี่มาแล้วเพิ่นขอจากแม่ฮันนี่ว่าซั่นได้แล้วว่าซั่นเอาเฮาก็หมุนไปทางคนนำไปจังไดเนาะเนี่ยเดี๋ยว
ทางนี้เพิ่นก็หยิบเอารางวัลที่หนึ่งอีกแล้วพี่น้อง เพิ่นหยิบรางวัลที่หนึ่งอีกแล้ว เอาตัวใดเนาะบัดที่นี่รางวัลที่หนึ่งแต่ละคนซื้อบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ
โชคให้โชคมันเด้อ
จ้าอันนี้
13ยังอยู่แต่ว่า14ขายไปแล้ว13ยังอยู่เด้อ
ตัวใดขายดีค่ะเดี๋ยวนี้
13กับ14อยู่ครับ
เพิ่นได้มาแต่ไสค่ะ
เลขยิงอะครับ
เอ้าเลข
เลขตัวแม่ครับ
โลกเลขแม่ฮันนี่เฮานี่บ่
แม่นครับ
อ๋อเฮ็ดจังใดจังค่อยว่าได้13 14
ปี31
โอ้ปีเกิดเพิ่น
แม่นครับ
อ๋อเพิ่น13กับ14
นี่ยังอยู่ครับเลขดัง
อ๋อ เลขดังค่ะเลข
โอ้เป็นมือเกิดเพิ่นติ
แม่นครับ
เลขดัง13กับ14ว่าซั่น
โอ้งวดนี้บ่เลขดัง
แม่นครับแม่น
ว่าเอาไม่เอาเนี่ยออกมา
หมดแล้วนี่แล้วเหลือชุดเดียวภาษีขายอยู่เอาบ่ครับ
เพิ่นบอกว่าเลขดัง
ไปมื้อแรกสิเรียกแป๊บซี่ดอกมาเยี่ยมมื้อแรก
เลขดังพี่น้อง13กับ14
ชุดเดียวที่ถ่ายหาอยู่นี่มันมี
70 70บ่มีติ70
อ้าวเพิ่นซื้อ13กับ14
เฮงๆปังๆรวยๆ
707 007นี่อยู่กันทะล่มมันมีขายหรอก
เอ้ามันดังมาแต่ไสอีก
อีหลี
บ่เลข
หาไว้อยู่นี่ทุกแผงมันมี
พี่น้อง FC ครับ
เอามาแต่ไสเหรอจ้าเพิ่นได้มาแต่ไส
เลขดัง
เพิ่นบอกว่าเลขคนขายลอตเตอรี่เพิ่นบอกว่าเลขดัง
กันนะ
7007ดังครับ
7007
นี่ก็เบิดแล้ว
พี่น้องเพิ่นอยู่ไสก็จัดโลดเด้อครับ7007ครับ เดี๋ยวก็เฮาก็ยังรอนะครับ วันที่13ครับ รอวันที่13ครับ
ลูกหลานได้เด้อพวงมาลัย20 บาทขอธูปเทียนนะคะ
รอวันที่13แต่มื้อนี้บรรยากาศคึกคักครับ
โอ้เข้าเจ้าพากันนั่น
นี่เด้อครับเลขดังเด้อ
เอาเลข
ตัวใดล่ะจ้าโอ้
เอาพี่น้อง
แคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้พ่อค่ะ
813แต่ตัวดังอีหลี13บ่ครับ
พ่อค้าขายลอตเตอรี่
เอาพี่น้องครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับ
เบื้องหน้าเพิ่นไว้พี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะหยิบจับลอตเตอรี่น้ำเพิ่นเพื่อได้รางวัลที่หนึ่ง
07 นี่ก็ดังครับ
07ก็ดังบ่ค่ะ
0770
ค่ะ โอ้
เอาพี่น้องผู้ใด
แต่ว่าบ่รู้ที่มาบ่จ้า07นี่รู้บ่โอ้บ่รู้
เขาหาซื้อหลายเนี่ย
คนซื้อหลาย
คนซื้อหลายมันต้องดังเนาะ
เขาร่วมมันมีขาย
อยู่กันทะล่มบ่มีขายกันทะล่มกันทะลักนี่บ่ค่ะ โอ้ทาง70เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเลขแม่ฮันนี่นั่นคือ13จ้ะผู้ใดเห็นคลิปนี้แสดงว่าเป็นโชคเป็นหมานหลายเติบ